มันใส่เสื้อเสื้อบริษัท
หรอ แล้วมันเอาระเบิดมาทำไมวะ
มันแค้นใครเปล่าไม่รู้ เนี่ยคุณตำรวจมาถ่ายรูป เห็นอะไรติดแดง
มันก็ไม่มีของนั่นน่ะเห็นไหม มันมีแค่กระเป๋าอะ แล้วไอ้กล่องระเบิดมาจากไหน
ตอนแรกมันอยู่
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีของเลยเห็นไหม
กล่องสีส้มนั้นมันวางอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยเห็นไหมลุงเขาจับ
ขยับมา
หลังคารถลุงมันบัง ตอนที่ฉันซื้อผักกับมันมันวางอยู่ที่ข้างตัวเขานะกล่องสีส้ม แล้วลุงก็ไปเรียกมอเตอร์ไซค์มาให้ พอวินเข้ามาก็เห็นว่าเมาก็ไม่เอาก็ขับกลับไป
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
แล้วทำไมเอาไว้ในยางอ่ะพี่ลำโพง
ยางตำรวจเข้าไปข้อตำรวจไปข้อย
างยางตำรวจไปข้อ
แรกไปก่อนเฉยๆก่อน
ไป ไปลำโพงลูกน้องมาลูกน้อง
ลำโพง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 ไปลำโพงลูกน้องมันลำโพง
ลำโพง
แม่งฟันเหมือน
มันคืออะไรอ่ะลำโพงเหรอ
ลำโพงผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรแต่รู้เป็นลำโพง
คนเมาใช่ไหม
อ๋อนี่ไงลำโพง
เนี่ย
มีเสือกมีตัวเลข
เลยให้
แกะเลย
สื่อมวลชนก็เห็นเลยว่ามันไม่ใช่อะไร
มันไม่ใช่
เพราะเป็นลูกน้องของเนี่ย
อ๋อ
มีแผงวงจงจร
อุ้ยโทษโทษโทษครับ หมดแล้วลำโพง อ่า
เอาเอาอันนี้ออกไหม
พันมั่วไปหมดเลยนะ
เนี่ย
เอาสองสองหน้า
มันมี
เนี่ยมันพันอย่าง
ไอ้แท่งดำๆมันคืออะไรอะพี่
ผมก็ไม่รู้เขาพี่
ผ่าน
ผมไม่รู้
ผ่าน
ทาน น่าจะทานแหละเพราะวันนี้เขามาของผมเลยแล้วไล่เขากลับบ้าน
แล้วตัวเขาอยู่ไหนตอนนี้
ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไล่เขากลับบ้านไปแล้ว
ลุงที่เอามา
น้องชื่ออะไร
นี่หรอ
นัดครับ ลูกน้องชื่อนัท
นัด
ตอนนี้มันกินเหล้าเมา
ไปตามนัดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตามให้หน่อยได้ไหม
นี่มันมันมีแป้นด้วยไงมันมีแป้น
ก็เลยตัดสินใจให้เขาเดินออกมานะครับเพราะเขายืนยันเขายืนยันแน่นอนนะครับเขาเปิดเขามีรูปถ่ายเลยผมต้องแจ้ง
ทำก็เหมือนเลย
อยู่ๆเขาเดินไปหยิบนะครับเขามีรูปต้อนนะครับพร้อมสายแต่
แล้วเราเบื้องต้นเราพบดินระเบิดหรือไอ้ปุ๋ยอะไรบ้างไหม
ไม่มี
แต่ว่าตัวเลขนี่มันค้างมาอยู่อยู่
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร
ผ่าน
ผ่าน
เป็นแบตเตอรี่ครับ
ขึ้น
เอเอเอมานี่มาเนี่ยมาฟังเอดีก็พูดเนี่ย
มันขึ้นสัญลักษณ์เป็น B B I U E เมื่อกี้มันสัญลักษณ์ตัวย่อของว่าบลูทูธ
อ๋อเป็นลำโพงบลูทูธ
ครับใช่
ไม่เป็นตัวย่อของลำโพงบลูทูธ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวเลขดิจิตอล
ใช่ครับใช่ครับเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ตัวเลข
การเรียบร้อยเป็น ชายลักษณะเมา นะครับก็จะ การเรียบร้อยเป็น ชายลักษณะเมา
เอาตอนที่เขาเอามาวางให้เนี่ยค่ะประมาณช่วงกี่โมงคะ
สี่โมงกว่าแล้วครับ
สี่โมงกว่าใช่ไหมคะเขาเขาเมา
มา เขาบอกลุงลุงขอนอนหน่อย
อ่า
มาไปไม่ไหว
ค่ะ
เขาก็ให้ผมไปเรียกรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไม่มา บอกไม่เอาเขาเลยนอนกลางถนนเลย
อ๋อนอนกลางถนนเลยแล้วถุงที่เขาถือติดมือมาด้วยเนี่ยเขาวางยังไงคะลักษณะ
เขาอยู่ในถุงพลาสติก ใช่ไหม
ติดแล้ว
ถุงพลาสติกเราไม่รู้เขาบอกลำโพงก็ลำโพง
แล้ว
พอ เราก็เพื่อนดึงเขาไปข้างในกลัวรถจะทับ นะ พอ พอเขาฟื้นอ้าว เอาของไปด้วยนะบอกไม่เอาให้ลุงลุงจะไปทำอะไรไม่เอาลุงไม่ชอบลำโพง
ของที่ว่านั่นคือไอ้สิ่งที่วางอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะคุณลุงบอกว่าให้เขาเอาไปด้วยแต่เขาว่าแต่เขาไม่เอา เขาให้ลุง แล้วลุงแล้วลุงไปเห็นตอนไหนคะเห็น
เห็นตั้งแต่แรกแล้วถุงพลาสติก
อ๋อแล้วลุงคิดว่ามันเป็นลำโพงไหมคะ
ไม่คิดแต่มันมีสายมี
โอ้
แบบดูโทรทัศน์ได้ใช่ไหมโอ้โหมันเริ่มเปิดด้วยว่ะ
โอ้ยเหมือนระเบิดเลยใช่ไหมคะ
หยิบขึ้นมาดูอ้าวนาฬิกามันเดิน
แล้วแล้วหลังจากนั้นคุณลุงแจ้ง
ไม่บอก
อ่ะ
น้อง ไอ้เนี่ย
ในร้าน
ในร้านทองหนูหนูมาดูหน่อยลูก มาดูหน่อยเรื่องเขาก็มาดูเอ้าตามเดินจริงๆเลย
อ๋อ
เขาก็ตกใจแน่นอนแล้วเนี่ยต้องระเบิด
เราก็โทรแจ้งตำรวจเลยใช่ไหมคะ
รู้ให้น้องโทร
แล้วคนที่เอามาวางนี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะคุณลุงเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยใช่ไหมคะ
เขาบอกอยู่แถวนี้ เขาบอกอยู่ตรงนี้
แล้วแตกตื่นกันเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
พอรู้ระเบิดแล้วใจเหมือนผมในกลางเป็นใจไม่ดี
โอ้ใจไม่ดีเลย
ก็ก็ไม่แจ้ง น้องบอกบอกตำรวจเลย
ตำรวจเลย
แจ้งไว้ก่อนมันดี
อันนี้มันเป็นยังไงพี่
เอ่อก็โดยสรุปแบบนี้นะครับจากการที่เราตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ผมแจ้งไปตอนแรกเนี่ยว่ามีชายลักษณะเหมือนคนเมาเนี่ยถือถุงมาแล้วเนี่ยแล้วมาวาง ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีน้องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำตัวไปเนี่ยก็มายืนยันว่า เป็นลำโพงนะครับแต่ลักษณะที่มาต่อ สายไฟ มีตัวเลขมีอะไรเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายว่ามีความผิดนะครับอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมา ไปควบคุมตัวชายดังกล่าวนะครับเดี๋ยวไปสอบสวนที่โรงพัก ถ้า พิจารณาแล้วมีความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
สรุปว่าคือไม่ใช่
ไม่ใช่วัตถุระเบิด เป็นลำโพงแต่ว่าเขาเอามาต่อ กับสายไฟแล้วก็แป้นดิจิตอลซึ่งแป้นดิจิตอลเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ค้างค้างค้างไว้ไม่ได้ไม่ได้ตัวเลขวิ่งไปวิ่งมาครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ ถึงชาวบ้านที่เจอวัตถุ
ก็เรียนเรียนพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับคือลักษณะแบบนี้ อย่าอย่าไปทำครับเพราะว่ามันอาจจะก่อให้คนอื่นมีความเข้าใจผิดและก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับท่านก็จะมีความผิดด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอะไรนะ
ดัดแปลงเองก็คือลำโพงบลูทูธ
แล้วแล้วแล้วยังไง
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องระบงระเบิด
ก็รู้แล้วแล้ววันนี้เราเราไปทำอะไรตรงนั้น
ผมกินเหล้าเมา
อ่า
ครับ
แล้วเราพักที่ไหนครับ
พักอยู่
ซอยเท่าไหร่ที่พักเราอ่ะไม่ต้องถามเลย
ซอยสิบสี่ซอยตึกสีม่วง
นอนเมาเนี่ยไปที่ซอยสิบใช่ไหม
ซอยแปด
ซอยแปดไปทำอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะข้างร้านทองอ่ะ
ก็เดินกลับ
เดินกลับ
แต่ผมกลับไม่ได้เรียกรถกู้ภัยผมนอนกู้ภัยไม่มา
เมาไม่ไหวเลย
ใช่ก็เลยเอาลำโพงวางไว้ ก็เลยยายลุงฝากลำโพงไว้ก่อนนะ
บอกใครไหม
บอกยายกับลุงที่ขายผัก
อ๋อ บอกยายลุงขายผัก
ที่ข้างร้านทอง
บอกว่าบอกว่าไงครับ
ผมฝากไว้ก่อนแต่ยายบอกว่าเอากลับเลยบอกว่าเอากลับเลยแต่ผมกลับไม่ได้
อืม
เพราะว่าผม
นี่ เมาอยู่เลย ศักดาชานุมานอำนาจเจริญ
ได้สามเจ็ดสองหนึ่งศูนย์รหัสไปรษณีย์
เอาเอาเอาจ้ะ
อ่ะ
อ่า
ชื่อชื่อ
พี่โรจน์
อย่า
ชื่อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เราถามก่อนไหม
อ่าชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อนัทชื่อจริง
อ่า
กดยาวนะโอ้
ศักดาดอกบัว
ทำไมใกล้
อ่า เอาทำไมวันนี้เอาอะไรไปวางไว้
ไม่ซอยแปดผมเมา
เมา
ครับผมเพราะว่าผมเอาลำโพงไปฟังด้วย
อ่า
ลำโพงบลูทูธ
ครับ
อืม
ครับ แล้วก็ลุงยายที่ขายเออยาย
แล้วลำ
ผมฝากไว้ก่อนนะแกบอกว่าเออให้เอาไปเลยแต่ผมว่าผมเมาแล้วผมไปไม่ได้ ผมก็เลยจ้างวินกลับบ้าน
แล้วก็วาง
แต่ลำโพงอยู่ตรงนั้นใช่
แล้วลำโพง
อ๋อ
ครับผมซอยแปด
เนี่ยมันเป็นลำโพงบลูทูธที่ใช้ได้จริงไหมหรือว่า
ใช้ได้
เอกเอาเอา
มันเสียแล้ว
จริงครับผมมันต้องมีสายมีอะไรด้วย
เอาไอไอไอ อุปกรณ์อะไรนั่นมาที่ห้องเสื่อมไปเดี๋ยวมามา
แล้วไปวางไว้ข้างร้านทองเขาเที่ยวเป็นระเบิดนะสิพ่อใหญ่
สัมภาษณ์ไอ้นี่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวรีวิวมีอีกเหรอ
วางไว้นานยัง
ผมก็เข้าใจอยู่มันข้างร้านทองด้วย
ไม่แล้ววางไว้นานยัง
อ้าวเหรอ
วางไว้นานไหมตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่
อ่าเราอยู่ห้องสืบเนี่ย
น่าจะ ประมาณเท่าไหร่นะพี่นัท
ประมาณห้าโมงหกโมงเหรอ
พี่นัทที่ผมเดินไปหาพี่ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณกี่โมง ตอนเย็น
อ่า
ครับตอนเย็น
แล้วไปกินเหล้าที่ไหนมา
กินก็กิน กินอยู่ในตลาดผมซื้อกินเอง
อืมแล้ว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 เดินเดินมาหรือว่านั่งรถมาถึงไปเอาไอ้นั่นไปเอาระเบิดเอาระบลูทูธเนี่ยไปวางไว้ร้านทองเนี่ย
ครับ เดิน เดินมาผมเอาลำโพงเอา
เปิดมาไหมเปิดมาด้วยไหม
ไม่ได้เปิดถ้าให้ผมเปิดผมก็เปิดได้แต่ว่ามันไม่มีที่เชื่อมต่อแล้ว
ถือ เออ เออถือมาแล้วไงเอามาถึงร้านทอง
ครับแต่จะให้ทำระเบิดผมก็ทำได้
ไม่ใช่เอาเนี่ยเรื่องนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยเราถือลำโพงมาพอถึงร้านทอง
เอา อ่าอ่า
ครับ
แล้วแล้วยังไงไปไม่ไหว
ผมก็ทหารเก่าผัด สองสี่เก้า
กินเหล้าอะไรมาเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมไปเรื่อยเลย
อ่า
สี่สิบ
โอเค
สี่สิบดีกรี
คนจังหวัดอะไรครับ
อำนาจเจริญ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สามเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ปีหน้าขึ้นสี่สิบเอ็ด
ฮะ ปีนี้สามเก้า
อ่า
ใช่
แล้วมันยังไงเห็นแล้วรู้ไหมว่าเนี่ยเราเอาไอ้ลำโพงบลูทูธไปวางไว้เนี่ยเขาแตกตื่นทั้งซอยวัดด่านเลยเนี่ย
สี่สิบ
รู้ไหมรู้ไหม
ไม่ก็คือมันทำไม่ได้เลยที่ผมพูดมาผมขอโทษมันทำไม่ได้เกี่ยวกับระเบิดมันทำไม่ได้เลยจริงๆ
อืม
ไม่ลำโพงตัวเนี้ย เราอะซื้อมาจากไหน
หรือทำเอง
ซื้อมาแล้วมันมีแบบมันเป็นแบบนี้ป่ะลักษณะอะ
เป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องเอามาเชื่อมต่อแล้วก็มันต้องมีอะไรทุกอย่างที่มันเชื่อมต่อกันในวงจร
เนี่ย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 อย่างเงี้ยอันนี้มันมาแบบนี้ไหมหรือว่าเราทำ
เออแล้วทำไมแล้วทำไมถึงไปแปร
ใช่
มาเอง
เปลี่ยนมันเป็นงั้นนะ
ทำเองนี่แหละ
เราทำเองเหรอเนี่ยนะเราทำเอง
ใช่
เราทำเองเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ใช่
เออเราทำเพื่ออะไร
เนี่ย เอาให้ฟังหรือไง
แบตแบตเราไม่ต้องชาร์จแบตแต่ว่าเราใช้ได้สามสี่ชั่วโมงอ่ะ
อื ม
อ๋
อื
เอาแบตโทรศัพท์เอาเอาแบตอะไรนะเอาแบตที่ใช้หัว ชาร์จที่เราใส่หัวน่ะ
อื
เอามาใช่เอามาดัดแปลงเอา
ม ก็คือแล้วแล้วมันถึงทำไมมันถึงไม่อยู่ตรงร้านทองอ่ะ
โอ้ก็ผมเมา
เมา
ห่วย
แล้วไปบอกใครไหมว่าฝากไว้หน่อยเดี๋ยวผมมาเอาได้ฝากบอกใครบอก
ก็บอกบอกยายกับลุง
ครับ
เหรอแล้วเขาได้ยินไหมตอนเราบอกนะ
ได้ยิน
แล้วทำไมตำรวจไปเขาไม่ได้บอกอ่ะ
ยายก็รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
ผมยอมรับผิดเอา
อืม แล้วรู้สึกไงบ้างตอนนี้โอ้โหซอยวัดด่านบึ้มบั้มมันทั้งซอยเลย
อ๋อไม่แล้วไอ้นี่ ไอ้ตัว ตัวตัว
แต่ว่าร้านร้านทองด้วย
ตัวตัวคนไอ้นี่กล้องกล้องนี้ไหมเนี่ย
เอาขอโทษชาววัดด่านหน่อยขอโทษหน่อยเนี่ยมองผ่านกล้องมาเลยเอ้า
กล้อง
ขอโทษนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันตำรวจไปบุก
โอเค
ที่ห้อง กำลังคุยกับสาวอยู่
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไปส่งนะอย่างนั้น
เอาบายบายกล้องหน่อย
ไม่ไปครับไม่มี
สู้สู้
ตอนนี้ตัวอยู่
อะไร
สู้สู้
ห้องสืบเอ็กเอ็กอยู่ไหน
ทำไงนี
โอเค่โอเคงั้นเอามา
เออ